ผู้ถือบัตรคนจนเตรียมเฮรับ 4,000 บาท 2 เดือน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับเตรียมเฮเพราะว่าจะได้รับ 4,000 บาทต่อเดือนนะครับโดยได้รับสิทธิ์จากเราชนะ 3,500 บาทนะครับ2 เดือนประมาณเดือนกุมภาถึงเดือนมีนาคมนะครับแบบไม่ต้องลงทะเบียนอีกด้วยนะครับและก็รวมกับที่ครม.อนุมัติก่อนหน้านี้ในการเพิ่มค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอีก 500 บาทต่อเดือนนะครับซึ่ง 500 บาทต่อเดือนนี้เขาจะจ่าย 3 เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่มกราถึงมีนาคมนะครับเบ็ดเสร็จแล้วช่วง 2 เดือนบวกกับเราชนะนั้นจะได้รับ 4,000 บาทต่อเดือนนะครับก็ต้องรอมติครม.ออกมาอย่างเป็นทางการก่อนนะครับในวันที่ 19 มกราคมนี้แต่ยังไงผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใครที่ยังไม่เคยกดเงินจากบัตรคนจนแล้วก็สามารถไปกดได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับโดยวิธีการกดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นผมนำวิธีมาจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 5 นะครับกรมประชาสัมพันธ์บอกว่าสามารถนำไปใช้ถอนเงินสดได้เหมือนกับบัตร ATM ทั่วไปโดยรหัสที่ใช้ถอนครั้งแรกนะฮะในบัตรคนจนนี้จะเป็นเลข 6 หลักสุดท้ายของบัตรประชาชนผู้ถือบัตรนะครับซึ่งเมื่อรู้รหัสตัวนี้แล้วเราก็นำรหัสนี้ไปเปลี่ยนเป็นรหัสที่เราจำได้ง่ายๆได้นะครับตามตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งวิธีการกดเงินผมเขียนไว้ใน description ข้างล่างนี้ลองแตะไปดูที่ description ข้างล่างนี้นะครับจะบอกวิธีขั้นตอนว่าจะกดเงินจากบัตรคนจนเป็นยังไงหรือว่าอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวนี้ครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม